สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะ วันนี้ครัวพี่หนูมีกบนา วันนี้ครัวพี่หนูจะมาแกงกบนี่ แกงกบอบอบอบนี่ไง นี่อันนี้มีตับด้วยนะคะนี่อันนี้ล้างแล้ว ทำเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาสับเลยค่ะนี่นี่อันนี้เราก็สับเสร็จแล้วนะคะนี่ นี่อันนี้กบอันนี้พริกแกง นี่นะคะพริกแกง เราก็ใส่น้ำหน่อยนึง หน่อไม้ดอง อันนี้กะเพรา แล้วติดแก๊สก่อนนี่ติดแก๊สแล้ว เราก็ใส่น้ำมันเลย ดูที่ร้อนเนี่ยโอ้ยร้อนแล้ว เราก็จะนำการใส่พริกแกงเลยเนี่ย เราก็จะคนก่อน คนให้ทั่ว นี่เราต้องผัดพริกแกงให้เหลืองก่อน คนไปก่อน คนให้ทั่ว ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ เราต้องคนพริกแกงก่อนนะคะ นี่ โอ้โหพริกแกงเราหอมแล้ว แกงเราหอมแล้ว เราหอมแล้วเดี๋ยวเราก็จะกบใส่ลงไปเลย นี่นะคะเราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อน พี่นุ้ยหอมไหม
ไม่ใช่หอมสักหน่อย
ไม่ใช่หอม พริกแกงพริกแกงมันหอมหรือยัง
หอมจะไหม้อยู่แล้ว
จะไหม้อยู่แล้ว อืมเราก็กบใส่เลย
สามตัวได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยฉุนมากสามตัวได้เยอะขนาดนี้เลยอืม แล้วก็ทำการ ผัดเลยนี่
บี้บี้เลยเหรอ
ใช่เราต้องบี้ให้มัน
ให้มันแตก
ให้มันแตกกันให้มันถึง ถึงพริกถึงขิง โอ้โหใส่จะเผ็ดน่าดูเลยนะเนี่ย อืม
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย
ไม่เผ็ดก็ไม่อร่อย แล้วก็ต้องทำให้มันเผ็ดๆไง นี่ไง เราก็ต้องคั่วก่อนคั่วให้มันแห้งก่อน ก็ต้องคั่วให้มันแห้งก่อน มันยังเป็นน้ำชอแฉะชอแฉะอยู่เลยเราก็ต้อง ให้มันแห้งแกะเลย แกงกบอ่ะเขาต้องแกงให้แห้งๆไม่ใช่แกงน้ำ อืม เราก็ต้องคนให้มันทั่วไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ติดเนี่ยเหม็น กินไม่ได้อีก นี่ก็เริ่มแห้งแล้ว อืม แกงกบเราก็แห้งแล้ว เราก็จะใส่พริกอ่อนไปเลย อืมใส่พริกอ่อนก่อนเราก็คนก่อน อืม เราคนให้ทั่วก่อน ใส่พริกอ่อนเสร็จเราก็จะใส่ใบใส่ หน่อไม้ดอง ใส่หน่อไม้ดองเสร็จเราก็คนก่อน โอ้ มีแต่หน่อไม้
มันจะเป็นแกงหน่อไม้แล้วเนี่ย
เออหน่อไม้มันเยอะไปเนี่ยพี่น้อย หน่อไม้มาใส่แต่เยอะบ่อยหั่นเนียนๆก็ไม่หั่นเนียนเลย
อย่างนี้แหละเคี้ยวง่ายดี
เอาเราก็จะใส่ชูรส เราก็จะใส่รสดีเลย อืม แกงกบใส่หน่อไม้โลเลยอ่ะ
กบสามตัว
กบสามตัว กบนานะเนี่ย กบนา อืมแล้วคนให้มันทั่วก่อน นี่แห้งแกะเลย นี่เราก็จะใส่ใบกะเพราเลย กะเพราเราก็ต้องล้างน้ำนะ ไม่ใช่เด็ดมาจากต้นแล้วไม่ล้างน้ำ
อ่าบางคนซื้อมาไม่ล้างเลยอ่ะ
ไม่ได้แล้วหมาเยี่ยวรถมั่ง กินทรายมั่ง ต้องล้างน้ำก่อน อืม อืม อืมขนาดเราคนยังจะติดเลยเนี่ยดูกระทะเลยจะติดไหมอยู่แล้วเนี่ย อืม โอ้ใส่จะแซ่บหลายเนี่ย อืม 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 กบสามตัว แกงเกือบเต็มกระทะเลยหน่อไม้เกือบโลอ่ะ แกงไม่รู้ ใส่หน่อไม้ไปได้เยอะๆยังไงเนี่ย อืมกะเพราเราก็สุกแล้ว อืม เผ็ด ครัวพี่หนูทำกับข้าวอร่อยทุกคลิปเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Sound right, boy.
It sound right, boy.